ค่ะ อันนี้เราจะมาบันทึกรายการเงินเพิ่มเงินหักของเดือนกุมภานะคะ เงินเพิ่มเงินหักเราจะเข้าที่โปรแกรม เงินเพิ่มนะคะ สี่จุดหนึ่ง รายการเงินเพิ่ม ข้อ สี่จุดหนึ่ง รายการเงินเพิ่มได้เห็นมา รายการที่หนึ่ง นางสาวสุดใจเก่งมาก เงินเดือน ห้าหมื่น บาท เบี้ยขยันไม่มี หักขาดไม่มีนะคะ อันที่สอง นายดีจริงแน่นอน มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เบี้ยขยัน หนึ่งหมื่น การขาดงานหักขาดงาน ห้าร้อย แล้วเข้าอันที่หนึ่ง เงินเพิ่ม บันทึกเงินเพิ่มรายได้อื่นและโบนัส ของเดือน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ โอเค บันทึกค่ะ เอฟ สิบ เพิ่ม รหัสพนักงานเรายังไม่มี รหัสพนักงานนะคะ ใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ อันนี้เราจะทำการบันทึกเบี้ยขยัน นายดีจริงได้รับเบี้ยขยัน หนึ่งหมื่น บาท ดีจริง เลือกนายดีจริงเลยค่ะ มันจะลิงก์มาให้เรานะคะ ที่ขอเปลี่ยนเป็นวันที่หน่อยนะคะ ใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ อันนี้มันเป็นเบี้ยขยันนะคะ เพิ่มค่ะ คลิกเลือกเลยค่ะ จะลิงก์เป็นเบี้ยขยันมาให้เรานะคะ ยอดเงินก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ค่ะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายไม่มีเสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ No อันนี้เราจะมาลงอีกคนหนึ่งเป็นฮามจริงดีพร้อมได้เบี้ยขยัน หนึ่งพัน บาท ใส่จุด enter ค่ะ ฮามจริงดีพร้อมเลือก enter เลยค่ะ วันที่ รหัสประเภทเงินเพิ่ม ใส่จุด enter เป็นเบี้ยขยันนะคะ กดเลือก enter ยอดเงินที่ได้ก็คือ หนึ่งพัน บาท เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ Escape ออกค่ะ อันนี้คือเบี้ยขยันที่ได้นะคะ มีอันนี้ขอแก้ไขหน่อยนะคะ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ Escape ออกนะคะ ค่ะ เราจะมาทำการบันทึกเงินหัก คลิกที่เงินหักนะคะ ค่ะ ตั้งแต่วันที่ ในที่นี้มันเป็นของเดือนกุมภา ศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ เพิ่มค่ะ รหัสพนักงานที่ได้ที่โดนหักนะคะ เป็นนายดีจริงแน่นอน กดใส่จุด enter ค่ะ ดีจริงแน่นอน เลือก ประเภทของรายการรายการที่หักนะคะ เป็นการขาดหาร กดเลือก enter ค่ะ หักโดนหักไป ห้าร้อย บาท เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ Escape ออกค่ะ อันนี้คือเราบันทึกรายการหักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการบันทึกเงินหักและเงินเพิ่มของพนักงานในบริษัทค่ะ